ปัจจยาราคาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมะกาลิปัสสตาสวัตุตยาสตินโมการังปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเตนะวิธิมิโหมิเตชวา
อิจรังอภิสัมโพธิสัมพุทธิตวาตถาคโต ปฐมังอาเทเสสิธรรมจักขังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตโต โลเกอปติวัติยัง ยะถาคาทาอุโปทาปฏิปฏิสมัติชิมา จตุโสรยสเจสุวิสุตังญาณทัสสนัง เทสิตังธรรมราเชนะสัมมา สัมโพธิปิตนัง นาเมตุสุตังสุตัง ธรรมจักรวัตตนัง
วิหารติอิสิปตเนวิคทายเยตาตะโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเวอันตาปาปฏิเตนะนะเสวิตา โยชายังกาเมสุกามสุขานิกานุโยโคหิโนกัมโมโปตุจลิโกอนาริโยอนาถสันติโตโยชายังอัตตกิรมฐานุโยโคตุโคอนาริโยอนาถสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปธรรมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาตุกรณียานกรณีอุปสมายะภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาตุกรณียานกรณีอุปสมายะภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตตังคิโกมัคโคสริยทิตังสัมมาทิ Sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ
ชื่ออะไรคะ
เร็วครับ เหลือสามองค์แล้วนะ ยินเอาเลย
ครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามองค์แล้วนะ หมดแล้ว หมดเลยครับ
บอกชื่อด้วยจ้ะ แจ้งชื่อด้วย แจ้งชื่อ
พี่น้องได้เลยครับ สามองค์สุดท้าย เชิญครับ ใครมาต่อรับต่อนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
จะหมดแล้วจ้า จะหมดแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับ
สดเนาะ
สามเหรียญสุดท้ายครับ
โอนนะ โอนค่ะ เอาตังค์มาสด
เจ้าครับ ต้องสังเกตก่อน
ลูกหลานของหลวงพ่อร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ ให้ได้บารมี ได้เด็กได้จนนะ เรียกว่าอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อด้วยดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วเนี่ยนะ ท่านก็จะได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จด้วยความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในบวรพุทธศาสนา เจริญด้วยความสุขขังพละปฏิภาณธนสารสมบัติ